สวัสดีค่ะ พบกับน้องพิมพ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พิมพ์อยู่กับเจ้าตัวนะคะ Ford Everest ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปสุดของ Ford Everest เลยนะคะ คือรุ่นไทเทเนียมตัวขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,924,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแรงม้านะคะ 210 แรงม้าค่ะ แรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ สำหรับตัว Ford Next Gen Everest นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ค่ะ แล้วก็สามารถเช็คพิกัดรถยนต์ได้นะคะ สั่งเปิดปิดตัวรถยนต์นะคะ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ลูกค้าสามารถนัดเข้าศูนย์บริการนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็จะพามาดูชุดแต่งค่ะ ชุดแต่งคันนี้จะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ จะพามาดูว่าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกแต่งเป็นแบบไหน แล้วก็มีแนวการแต่งอะไรต่างๆนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นแนวทางการตกแต่งของรถตัวเองได้ด้วยค่ะสำหรับชิ้นแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าเรียกว่ากระจังหน้าทรง Victor ตัวกระจังหน้าเนี่ยเรามีให้ลูกค้าเลือกมากมายหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นตัว FORD นะคะ หรือจะเป็นกระจังหน้าเดิมของตัว Everest นะคะ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นตัว FORD แล้วก็จะมีขีดแดงๆสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ เรียกเป็นตัวกระจังหน้าแรนดอมนะคะ หรือจะอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าตัวม้าค่ะ จะมีรูปม้านะคะ เป็นตัวใหม่อีกแบบหนึ่งมาให้เลือกเช่นเดียวกัน ส่วนด้านล่างค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าติดเป็นชุดแต่ง Victor ค่ะ Victor เนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งอีกหนึ่งแบบยอดฮิตเหมือนกันที่ลูกค้าแต่งในตัว Everest เนี่ยจะเลือกใส่ชุดแต่ง Victor นะคะ ชุดแต่งตัวกันชนหน้าเนี่ยเราก็จะมีเลือกให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 3 แบบนะคะ จะเป็น Victor นะคะ จะเป็นตัว Raptor นะคะ หรือจะเป็นเจ้าตัวของ AKC เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เองเลยว่าอยากใส่กันชนหน้าเป็นแบบไหนนะคะ คันนี้ค่ะลูกค้าก็จะทำเป็นสีดำเงานะคะ ตรงสีตรงนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าพี่อยากได้ดำเงาดำด้านนะคะ ก็คือสีตรงนี้เราจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวมุกนะคะ แล้วด้านล่าง อันนี้ลูกค้า request เป็นขอสีดำเงานะคะ เพื่อจะตัดกับตัวกระจังหน้าเนาะต่อไปนะคะ คันนี้ค่ะเขาเป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ ส่วนไฟหน้า Matrix LED เนี่ยตัวเขาเรียกว่าข้อดีของเขานะคะ คือเขาจะหักเลี้ยวนะคะ ตามพวงมาลัยเลย เวลาลูกค้าขับรถนะคะ โยกพวงมาลัยไปทางซ้ายนะคะ ลูกแก้วตรงนี้ค่ะ เขาก็จะสาดไฟนะคะ ส่องไปตามพวงมาลัยของเราเลย แล้วก็จะเปิดปิดไฟสูงได้อัตโนมัติด้วยค่ะสำหรับกรณีมีรถนะคะสวนเลนมาตัวไฟหน้าของเราก็จะทำการตบไฟลงไม่ให้แยงไฟของคันหน้านะคะส่วนลูกค้าถามว่าถ้าพี่ใส่ตัวกันชนหน้าไปแล้วมีปัญหากับตัวเซ็นเซอร์ไหมเพราะคันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเนาะชุดแต่งจะเป็นตรงรุ่นนะคะ ก็จะมีรูเว้าๆตรงนี้เลยนะคะ เว้นช่องเซ็นเซอร์ไว้ให้ค่ะ ก็คือใช้งานได้ปกติเลยจะไม่มีผลต่อการติดชุดแต่งนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อเนี่ยพอใส่ Victor เขาจะมีซุ้มล้อมาให้เราอยู่แล้ว ก็คือลูกค้าจะเลือกแบบใดจะเอาซุ้มล้อแบบไหนเนาะมี 2 แบบมีแบบเรียบแล้วก็แบบกงจักรนะคะกงจักรจะมี ลายเพิ่มให้ลูกค้าเป็นกิมมิคอีกนิดนึงสวยๆเนาะ ส่วนล้อยางค่ะคันนี้นะคะ ลูกค้าใส่เป็นตัวล้อแวมไพร์คันนี้สีมันจะแปลกๆสวยๆสะดุดตานิดนึงเพราะว่าล้อแม็กคันนี้ลูกค้าไม่ได้เลือกเป็นสีดำปกติส่วนมากเลยลูกค้าจะใส่เป็นสีดำเนาะคันนี้ลูกค้าขอเป็นสีเทานะคะ มันเลยจะทำให้ตัวล้อเนี่ยมีความสว่างแล้วก็โชว์ลวดลายของล้อแม็กคันนี้นะคะ เลยจะสวยๆนิดนึงเด่นขึ้นมาจากตัวรถเลยนะคะล้อแม็กก็เดี๋ยวลูกค้าเลือกลายเองได้ พี่ชอบลายสไตล์ไหนแล้วก็เลือกสีอีกต่างหากนะคะ ส่วนยางคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกยางเป็นดีเซนตินะคะ หน้ายางเป็น AT ตัวแก้มหน้ายางเนี่ยเขาจะขยายจากเดิมเนาะคันนี้จะใส่เป็น 275 นะคะ ตัวหน้ายางอะค่ะ ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเกาะถนนได้มากขึ้น เพราะว่าหน้ายางมันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ การทรงตัวรถก็จะได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ถามว่าเปลี่ยนยางมันมีเสียงไหม ก็ต้องตอบว่าอาจจะมีเสียงบ้างนิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่อยากให้มีเสียงเลยก็แนะนำเป็นตัวโตโยไปเลยหรือ BF ไปเลยนะคะ ใส่เป็นหน้ายาง AT นะคะ ส่วน ตรงครอบหูกระจกนะคะไทเทเนียมอ่ะทุกจุดเขาจะเป็นโครเมียมเนาะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าขอ ให้ทำเป็นสีดำเงา ก็คือคันอันนี้ไม่ได้ wrap นะคะ ใส่ตัวครอบกระจกเข้าไปนะคะ ชิ้นนี้นะ ส่วนด้านบนค่ะ เรา wrap หลังคาดำนะคะ แล้วก็ wrap ราวหลังคาด้วย ปกติถ้า wrap หลังคาดำอย่างเดียวตัวไทเทเนียมนะคะ ตัวราวหลังคาตัวนี้เขาจะเป็นสีโครเมียมอยู่นะคะ คันนี้ก็ wrap ให้เช่นเดียวกัน wrap ทั้งตัวหลังคาครึ่งคัน แล้วก็ wrap ตัวราวหลังคาด้วยนะคะ ตัวครอบมือจับเช่นเดียวกันค่ะ ตรงที่เปิดประตู ถ้าไทเทเนียมมันจะเป็นสีโครเมียม คันนี้ซ้ำปิดโครเมียมหมดทุกจุดเลย ก็ใส่ครอบนะคะ ครอบเป็นครอบสีดำแล้วก็กันรอยตรงนี้ตรงเบ้ามือจับนะคะ ใส่ครอบไปกันรอย เดี๋ยวขอพาชมด้านในนิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัวเบาะนะคะ ปรับเป็นไฟฟ้าเลยนะคะ8ทิศทางเนาะแล้วก็ติด scuff plate เพิ่มให้ตรงนี้นะคะ กันรอยเท้าเวลาขึ้นรถเนาะ ตัวหน้าจอนะคะให้มาเป็นตัวหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ e-shifter นะคะ ส่วนพวงมาลัยของ Ford เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็จะมีปุ่มขับเคลื่อนนะคะ ให้ลูกค้าเลือกหมุนปรับเองได้นะคะ ตรงนี้เลย ตัวนี้จะมีซันรูฟด้านบนด้วยนะคะ เพราะเป็นตัวไทเทเนียมเนาะให้ panoramic moonroof มาให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงเนาะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ไฟเป็นไฟเดิมกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ จะเป็นไฟ Full LED อยู่แล้วนะคะ เต็มรูปแบบเลยนะคะ ที่เราติดขึ้นมาก็จะใส่เพิ่มเป็นครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างคันนี้จะเป็นชุดแต่ง Victor เหมือนกันนะคะ ชุดแต่งด้านท้ายเนาะแต่ว่าชุดแต่ง Victor เนี่ยตรงเซ็นเซอร์ด้านหลังไม่ได้มีการปิดทับนะคะ เพราะว่าชุดแต่งอยู่ด้านล่างเนาะเซ็นเซอร์ของคันตัวรถจะอยู่ข้างบนนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีผลกับเซ็นเซอร์โดย 100% เลยนะคะ ส่วนชุดแต่งด้านหลังเนี่ยเขาจะมี 2 แบบ Victor จะมีท่อเหลี่ยม นะท่อเหลี่ยมหรืออีกแบบนึงเขาจะเรียกว่าท่อเลข 8 มันจะเป็นตัวเหมือนตัว Infinity นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเนาะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อาจจะมี 2 แบบนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางการตกแต่งสำหรับคันนี้นะคะ ก็ใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมไปนะคะ เป็นตัว Victor รอบคัน wrap หลังคานะคะ แล้วก็ทำทุกจุดให้เป็นสีดำเลยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยู่นะคะ ที่มารีวิวให้ดูก็คือคันนี้พิมพ์สามารถแถมชุดแต่งตามคันนี้ให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะเอากันชนแบบไหนกระจังหน้าแบบไหนล้อแม็กยางแบบไหน แบบนี้เราสามารถแถมฟรีให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในตัวของ Ford Everest นะคะ ทุกรุ่นนะคะ อยากได้ชุดแต่งหรืออยากได้โปรโมชั่นประมาณไหนนะคะ ลองโทรเข้ามาสอบถามกับทางพิมพ์ดูก่อนได้นะคะ หรือถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ทางเรานะคะ มีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะคะ ให้คำปรึกษาก่อนส่งเคสไฟแนนซ์ทุกเคสนะคะ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาในเรื่องของอาชีพนะคะ หรือว่ารายได้นะคะ อยากสอบถามก่อนนะคะ โทรมาติดต่อสอบถามกับทางน้องพิมพ์ก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทร 085-356-3884 และสำหรับคลิปนี้นะคะ พิมพ์ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจกับพิมพ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ